เกิด
เอ
เออ moment แบบ
หวานแหววม
อ
moment แบ
าก
ยังไง
บโอ๊ย คนดูก็คือใจสลายไปเลย
โอ้ยคือ
ใช
ค่ะ
่
ก็จริงๆจริงๆเราอ่ะไม่ค่อยได้ลงรูปเขาเท่าไหร่แบบเหมือนแบบนานๆทีอะไรเงี้ยแต่ลงทีก็เนี่ย
อืม
<laughs> ก็มีคนแบบเต็มที่เห็นว่าเต็มที่จริงๆก็เก็บบรรยากาศไว้จริงๆเขาไม่ได้เป็นคนในวงการไง
ดูไปเขินแทน
เวลาจะถ่ายอะไรมันก็จะดูแบบเป็นคนปกติไม่ได้แบบไม่ได้มีการแสดงเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะชอบถ่ายเขาแอบถ่ายเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบยิ้มก็ยิ้มออกมาจากใจนะแล้วก็แบบเวลาทำอะไรก็อย่างที่เห็นเขาก็จะแบบ
อืม ความเร็ว
กุ๊กกิ๊ก
พอมันเป็นไวรัลอย่างเงี้ยแบบแล้วเขาโดนแซวเยอะไหมจากเพื่อนๆเลย
เอออ่ะ
ก็คือวุ้นงงมากเพราะว่าเวลาที่แบบในพวกแบบ สื่อของเราอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราลงรูปตัวเองคนยังไม่กดไลค์เยอะขนาดนี้ทำไมแบบของเวลาลงเขาก็คือแบบมีการแชร์กันเยอะ
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแซวเขาว่าเธอดังแล้วนะ
อ่ะอย่าง ที่เขียนไปก็คือก็ดูแคปชั่นก็ดูหวานแหววมาก
ก็หรอ
<laughs>
ก็ คือเรามีการพัฒนาในเรื่องความรักมากขึ้นเรื่อยๆปีแรกก็คงไม่ได้ขนาดนี้พอปีนี้ก็คือแบบ นานแล้วก็เลยนิดนึงมันจะได้มีกำลังใจรักเรา
ตอนพิมพ์ ตอนพิมพ์ไปเขินไหมฮะ
ก็เขินนิดนึงเขินนิดนึงแต่
เออ
มีเออ
ว่ามาจากใจอะไรเงี้ยค่ะ
มีบอกเขาก่อนแบบเดี๋ยวโลกประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้บอกเขาก็แบบเห็นหลังคนอื่นอีกอะ
เออเขาว่าไง
เออเขาแซะ
บ้าง
ไงบ้างคะเขาก็เขาเขินจังเลยขอบคุณก่อน
เขามา อ
เพราะว่าเขียนแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย
ื ม
อ่าอ่ะแต่ใกล้ปิดสถานะแล้ว
ใกล้ <laughs> นับก่อนก็ใช่ค่ะไป ทำไมมันอะไรวะ
เอออ่ะเป็นไงบ้างมันใกล้ละ
คือก็ดีขึ้นหมายถึงแบบ ความรู้สึกมันเหมือนมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ารอดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าพอพูดเยอะก็เดี๋ยวแบบ
อื ม
ไม่ได้ต้องพูดน้อยๆถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อันนี้ใครบอกว่าต้องพูดได้แล้ว
หมอดู
เขาว่า
<laughs> บอกว่าแต่งก็แต่งเงียบๆหรอกไม่ทันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เงียบไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วก็คืออยู่ตรงนี้มันก็
แสดงว่า
ยังไงก็ต้องบอกทุกคนอยู่แล้วอะ
ครั้งนี้คืออาจจะไม่ได้
ฮะ
หรือแบบไม่ได้อยาก
คุยกันอยู่
อื
เดี๋ยวอัปเดต
ม
ยังไม่ได้ด่วนสรุป
เรื่อยๆ
อ่า
เลยเหรอ
จะได้มีอีเวนต์อีก
เออ
อัปเดตทุกเดือนเลย
เออแต่ตอนนี้เริ่มเตรียมแล้ว
เห็นไปเป็นมา คุยอยู่ค่ะก็ต้องแบบดูทั้งฤกษ์ทั้งแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
แล้วว่าวางธีมไว้บ้างไหมคะว่าเราอยากได้ธีมประมาณไหนอะไรยังไงเออ
เออ เราไปมาหลายงานแล้วเผื่อจะได้เอาเป็นการบ้านพี่วุ้น
ก็ จริงๆอยากไม่คือไม่ได้อยากแบบ เหมือนที่ใครเคยเห็น
อื
อืม
ม
เหมือนแบบงานทั่วไปนะหมายถึง
อ่า
อ่าอ่า
แบบไม่ได้อยากเป็นงานแต่งที่แบบอยากมีอะไรที่พิเศษนิดนึง
โอเคไม่อยากธรรมด
ถ้าไม่อยากธรรมดา
อ่า
าเออ
ใช่ อยากให้เป็นอะไรตื่นเต้น
เรียกว่างานครั้งนี้โลกต้องจำ
ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
เรียกว่าโลกต้องจำ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเอาตรงไม่ได้ยิ่งใหญ่เวอร์วังอะไรแต่ว่าน่าจะเป็น memory
แต่มีความพิเศษ
memory ดีๆที่เราสองคนมีด้วยกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
เออเพื่อนๆกดดันไหมคะ
ยังไงก็ ต้องดูแลตัวเองต่อไปเพราะว่าอย่างปีนี้ก็คืองานหนักด้วยพอธุรกิจมันแบบเริ่มขยายเงี้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็มีแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมตัวดูแลตัวเองให้แบบถึงวันนั้นเราจะได้สวยพอดีอะไรเงี้ย
อ
เออเพื่อนๆกดดันืไหมคะ
ม
เพื่อนๆ
เพื่อนๆกดดันไหมคะเธอเดี๋ยวฉันจะได้ตัดชุดทันอะไรอย่างเงี้ย
กดดันก็มีคนมาถามเยอะมากเราก็บอกว่าใจเย็นนะเดี๋ยวบอกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็รอไป
อืม แต่ตั้งใจในปีนี้ไหม
ก็เดี๋ยวอัปเดตเพราะว่าตอนเนี้ยก็ เอาตรงไม่ได้พึ่งตัวเองก็ต้องพึ่งอย่างอื่นด้วย <laughs> เข้าใจไหมฤกษ์ดีเมื่อไหร่ซินแสว่าไงอะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ย
แสดงว่าตอนนี้ขึ้นแท่นสายมูตัวแม่
ต้องดูว่าเป็นปีที่ดีไหม อยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าไม่มีความรู้อะไรเลยนอกจากเรื่องพระแม่
ก็เป็นสายพระแม่ไง
สายพระแม่ก็เดี๋ยวแต่ไม่รู้จะถามพระแม่ยังไงเนี่ย ก็ขอให้ดี
โอเค ใช่ป่ะ โอเคไม่มีละ
มีอะไรปะ
<laughs> โอเค
โอเค